โปรโมชั่นสุดคุ้มเพียงแค่ซื้อหินเจีย OSUKA แถมไปเลยแท่นจับหินเจียพร้อมของแถมทั้งนี่นี่และก็นี่โอ้โหเยอะอะไรขนาดนี้สิ่งที่ท่านจะได้จากชุดนี้คือหินเจีย OSUKA ที่มีกำลังไฟถึงเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์โอ้โหรอบหมุนแรงกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน รอบต่อนาทีอียะใช้กับใบตัดสี่นิ้วได้ทุกประเภทซื้อหนึ่งชิ้นเหมือนได้หนึ่งชุดเอาไปเลยขาจับ OSUKA ที่จะแปลงหินเจียธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นที่ตัดเหล็กได้ง่ายๆจะตัดไม้ตัดเหล็กก็ทำได้หลากหลายองศาได้ในตัวเดียวใช้ได้กับหินเจียสี่นิ้วทุกประเภทเลยนะเจ้านายเจ้าพร้อมไกด์นำตัดที่จะช่วยตัดตรงไม่มีบิดเบี้ยวแน่นอนเอาไปอีกใบตัดไม้สี่สิบฟันและใบตัดเหล็กถึงห้าใบใช้ทนกว่าเดิมห้าเท่าโอ้ยเหนื่อยแล้วนะเนี่ยสุดคุ้มขนาดนี้ไม่ได้มีบ่อยๆหมดแล้วหมดเลยนะราคาถูกสุดๆหากท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ inbox เลยนะครับ เคลมง่ายไม่มีเท OSUKA